โอ้หนึ่งทีมข้าวที่อธิบดีกรมการข้าว
อีกหลายตัวครับ แต่ข้าวตัวหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม นะครับเพราะเนื่องจาก ในอีกไม่กี่ปีที่จะถึงมาตัดผ่านที่นครปฐมซึ่งเราก็คงจะเป็นพื้นที่ที่จะต้องรองรับเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของเมือง
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่เคารพอย่างสูง โดยเฉพาะกรมการข้าว จัดทำโครงการเพื่อดำเนินการ แล้วก็เป็นที่ ได้พบกับคณะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ผู้ตรวจราชการนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอธิบดีกรมการเกษตรเกือบ 50% นะครับเกือบ 50% นะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมถือว่าน้อยมาก ในการที่จะเพิ่ม GDP ภาคการเกษตรในแต่ละจังหวัดและของประเทศ ซึ่งในภาพรวมของประเทศเนี่ยภาครายได้ภาคการเฉพาะเกษตรกรชาวนานะครับไม่รวมเกษตรกรกลุ่มอื่น
21 ตำบลด้วยกันขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักนิดนึงนะคะเอาละค่ะ รับแล้วนะคะขยับนะคะไปอยู่ใกล้ๆตลาดก็มีให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะเรียกว่า วันนี้ให้ด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เดี๋ยวให้พี่น้องเกษตรกรได้ถือ
ไอ้นี่ให้ก็ให้ไป อันนี้ให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวให้อีก ผลไม้มะพร้าว เพราะอะไร ต้องกินขนาดนี้นะให้ผมเป็นโรคกระเพาะ
ผมโดยเริ่มต้นจากการ ที่ดิน ที่ดิน ตอนนี้รวมกลุ่มเป็นตลาดเกษตรกรแล้วก็ดึงคนมาเที่ยวเปิดเป็นตลาดน้ำบ้านสารดิน
อ๋อ ครับผมดูหน่อยได้ไหม นั่นก็บอกอธิบดีกรมประมงไปแล้วว่าเวลาแจกต้องแจกรุ่นใหญ่
ตอนนี้ครับ
ก็เป็นการมาพบปะพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็มาให้ข้อมูลกับเกษตรกรในเรื่องของ การที่กรมการข้าวเนี่ยมีโครงการในการดำเนินการ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาช่วยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ แล้วก็นโยบายของกระทรวงเกษตรเนี่ย ต้องการที่จะ ลดต้นทุนในส่วนของสินค้าภาคการเกษตรทุกตัวนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็รักษาคุณภาพนะวันนี้เนี่ยกรมการข้าวก็ได้ดำเนินมาตรการตรงนี้ แล้วก็ มีการให้ความรู้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรทั้งในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชน และก็ตัวพี่น้องเกษตรกรเองนะครับในการที่จะทำอย่างไรถึงจะลดต้นทุนการผลิตได้นะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะเพิ่ม ปริมาณผลผลิต แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องรักษาคุณภาพเนี่ยควบคู่ไปด้วย ซึ่งก็พี่น้องเกษตรกรก็จะต้องเข้าใจแล้วก็ทำงานด้วยกันตรงนี้ครับ คือในส่วนของศูนย์ข้าวก็คือเกษตรกรชาวนาเนี่ยครับนะเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นตัวแทนขึ้นมากลุ่มหนึ่งในการ วันนี้หน้าที่หลักๆที่เราต้องการคือต้องการให้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนา เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ตรงความต้องการตลาด หรือสมมติผมยกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยอัตราการงอกเนี่ยมันน้อยเนี่ย นะปริมาณผลผลิตต่อไร่ก็จะต่ำต้นทุนก็จะสูงนะอย่างกรณีอย่างนี้อย่างกรณีวันนี้เราผลิตได้700กว่ากิโลต่อไร่เนี่ยเราต้องการยกระดับให้ผลิตพันธุ์ข้าวขึ้นมาให้ได้ถึง 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะครับให้กับชาวนาครับ คือวันนี้เนี่ยในส่วนของภาคกลางก็จะมีการทำนาปรังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของภาคเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยก็จะมีการทำนาครั้งเดียว เราก็จะมีการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาที่ใช้น้ำน้อย ซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการตรงนี้สิ่งที่เราเป็นพืชที่เราส่งเสริม แล้วก็ราคาโอเค มีความต้องการของตลาดสูงก็คือพืชที่ใช้เป็นอาหารสัตว์ เช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยข้าวโพดเนี่ยโล10 กว่าบาทนะครับอาหารสัตว์ถ้าเราสามารถผลิตเองได้ มันก็ลดต้นทุนอาหารสัตว์ ลดต้นทุนของปศุสัตว์ลงได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ตอนนี้ครับ